ลองนึกภาพการตรวจสุขภาพแบบโบราณที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสแปลกประหลาด ใครจะเชื่อว่าการลิ้มรสปัสสาวะคือวิธีทางการแพทย์ที่จริงจัง หลายพันปีก่อน แพทย์ในอียิปต์โบราณ กรีก และยุคกลางของยุโรป ใช้ลิ้นชิมรสปัสสาวะ นี่เป็นมาตรฐานการวินิจฉัยโรค หากปัสสาวะมีรสหวานจัด สัญญาณของโรคเบาหวาน สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าน้ำตาลกลูโคส แต่แพทย์สังเกตความเชื่อมโยงกับอาการกระหายน้ำบ่อย นี่คือหลักฐานทางชีววิทยาที่ร่างกายขับน้ำตาลส่วนเกินออกมา การตรวจนี้เรียกว่า uroscopy uroscopy ใช้กันกว่า 1,000 ปี ปัจจุบันเรามีเครื่องมือที่แม่นยำกว่ามาก แต่การสังเกตจากสัมผัสพื้นฐานเคยเป็นรากฐานความเข้าใจสุขภาพ แสดงว่าแม้ไร้เทคโนโลยี การสังเกตอย่างละเอียดก็สำคัญ คล้ายการชิมอาหารเพื่อประเมินคุณภาพของมัน แต่เป็นการประเมินสุขภาพมนุษย์ด้วยลิ้น ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ